วิธีติดตั้งม้วนสติกเกอร์ในเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด CODESOFT รุ่น LP3150TN จาก POSPAK นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งม้วนสติกเกอร์นะครับในเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดตัวนี้นะครับ CODESOFT LP3150TN นะครับก็วิธีการติดตั้งมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับคือการติดตั้งแบบธรรมดาแล้วก็ติดตั้งแบบให้มันลอกอัตโนมัตินะครับพอมันพิมพ์ออกมาครับมันก็จะลอกมันจะแยก liner กับตัวสติกเกอร์ออกเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกก่อนนะครับก็คือติดตั้งแบบธรรมดานี่นะครับมันจะมีที่ตรงนี้นะครับกดลงจากนั้นนะครับนี่มันจะมีแกนให้แกนสติกเกอร์ก็ใส่แกนไปนะครับ ก็เอาสติกเกอร์ออกมานะครับก็ลอดผ่านตัวกั้นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับมีที่กั้นสติกเกอร์อยู่ อันนี้คือที่กั้นสติกเกอร์ถ้าปกติก็คือ แค่นี้เสร็จแล้วครับสำหรับการติดตั้งแบบปกตินะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูการติดตั้งแบบให้ที่มันแยก liner กับตัวสติกเกอร์นะครับโอเคก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตั้งในแบบนะครับแยกตัว liner กับตัวสติกเกอร์ออกจากกันนะครับก็คือพิมพ์ออกมาเราก็ดึงไปแปะได้เลยก็ถอดฝาด้านหน้าออกนะครับตรงนี้นะครับสไลด์ขึ้นออกมานะครับจากนั้นมันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับดันไปด้านหน้านะครับผลักไปด้านหน้าแบบนี้ตรงนี้ก็จะเปิดนะครับเนี่ย ตรงนี้เปิดแล้วก็เอาตัว liner นะครับสอดลงไปในนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแกะสติกเกอร์ก่อนนะครับ ถ้าไม่แกะออกเดี๋ยวตอนมันพิมพ์มันจะติดนะครับสอดลงไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็ เราให้มันเลยมานิดหน่อยนะครับเนี่ยให้มันลอกแล้วก็เลยมานิดหน่อยแบบนี้นะครับจากนั้นก็ล็อก โอเคนะครับล็อกแล้วล็อกเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝาตรงนี้ก่อน นะครับก็สไลด์เข้าเหมือนเดิม โอเค นะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาลอง feed ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ พอเราพิมพ์ออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพิมพ์ออกมาปุ๊บ liner มันก็จะลอกลงมาข้างล่างนะครับส่วนสติกเกอร์ก็จะออกด้านบนเราก็สามารถดึงไปแปะกับสินค้าได้เลยนะครับสมมตินะครับเดี๋ยวแปะกับซองสมมติพิมพ์ออกมาครับปุ๊บมาก็ดึงแปะนะครับ สะดวกมากนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งม้วนสติกเกอร์นะครับของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด CODESOFT รุ่น LP3150TN นะครับมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ POSPAK นะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ